สวัสดีครับ大家好来来来来我们来学一学这个生词吧มาเรียนคำศัพท์คำนี้กันดีกว่าครับ
สำหรับคำศัพท์คำนี้นะครับเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อ足球再来一次อีกครั้งนะครับ足球เดี๋ยวเรามาอ่านพินยินกันดีกว่าครับ
ซือ อู จู อีกรอบนะครับซืออู จู เด็กๆจะสังเกตว่าตัวซือบวกกับสระอูนะครับ จะอ่านว่า จู เสียงที่เท่าไหร่เอ่ยกลายเป็น จู จู
อีกรอบนะครับ
จู จู เสียงที่สองนั่นเองนะครับ
อีกหนึ่งคำชี อิว ชิว อีกครั้งนะครับชี อิว ชิว มาดูเสียงกัน ชิว ฉิว เสียงที่สองเช่นเดียวกันนะครับ第二声เมื่อคำสองคำรวมกันก็จะกลายเป็นจู ฉิว จู ฉิวมีความหมายว่า กีฬาฟุตบอลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามเพื่อทบทวนความรู้กันก่อนเรียนต่อนะครับไปเทคนิคการจำตัวอักษรเดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำศัพท์สองคำนี้กันดีกว่าคำแรกคำว่าจูนะครับจูตัวนี้ ถ้าเกิดเด็กๆเคยเรียนนะครับจะมีความหมายว่าเท้านั่นเองนะครับซึ่งฟุตบอลเป็นกีฬาที่จะต้องใช้เท้าในการเตะการเล่นนั่นเองนะครับอีกหนึ่งคำคำว่าฉิวคำนี้หมายถึงลักษณะสามมิติที่เป็นทรง กลมนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบอลหรือลูกโลกนะครับ หรือต่างๆมากมายเลยสามารถใช้คำว่าฉิวได้ในที่นี้จะหมายถึงกีฬาประเภทบอลนะครับซึ่งลูกฟุตบอลก็มีลักษณะทรงกลมเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเมื่อคำว่าจูและคำว่าฉิวมารวมกัน ก็จะกลายเป็นคำว่าสูฉิว ซึ่งมีความหมายว่าฟุตบอลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามทบทวนความรู้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์คำนี้กันดีกว่า你们跟老师读ออกเสียงตามนะครับ足球再来一遍อีกรอบนะครับ足球足球มีความหมายว่าอย่างไรครับเด็กๆฟุตบอลนั่นเองนะครับ很棒ยอดเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวเราไปสแกนคำต่อไปเรียนคำศัพท์กันเลย